กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาคมมิว origin ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว ทุยนะครับ <laughs> ผมก็จะมารีวิววิธีการตีผลไม้นะครับผม ให้ได้ค่อนข้างที่จะ ไม่ติดลบอ่ะอ่ะ มีเพื่อนหนึ่งขอเข้ามาว่า แนะนำให้วิธีการตีผลไม้ให้ได้เยอะๆหน่อยอ่ะผมก็จะมารีวิว ตามคำขอนะครับจัดให้นะฮะอืม โอเคนะครับ ไปดูกันเลยว่าผมทำยังไง ผมก็เตรียมมาคริสตัลมายากับสร้างเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็คริสตัลสร้าง ก็ห้าร้อยหกสิบนะครับ อ่าผมก็จะเข้าไปตีตรงนี้นะฮะ ในดันครับดันโกนะฮะเออ ผมส่วนมากผมจะเข้ามาตีตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันตีติดบ่อยนะฮะ มาลองดูว่าครั้งนี้จะติดหรือเปล่านะครับผมอืม ผมไปเข้าไปตีในนี้นะครับ แล้วก็ กด เอ ไอ ไว้นะครับ ผมจะเข้ามาตีในนี้ พันพันธมิตรนะครับอืมกดเข้าไป กดไปที่บริจาคนะครับ กดมาที่คริสตัลสร้างแล้วก็กดใช้นะครับอืม มันก็จะเข้ามาในฟังก์ชันนี้แล้วก็ ผมก็จะตีแบบไม่ผูกติดก่อนนะ แบบไม่ล็อกอ่ะ อ่ะกดไปเลยครับ ปาบอ้าวล้มเหลว ปาบล้มเหลวครับ โอ้ เสียหน้ากูเลยว่า สองครั้งล้มเหลวแล้วโอเคโอเคต่อไปครับ อ้าว สามสี่ ห้า เออห้าติดเออหกติด เจ็ดล้มเหลว ถ้ามันล้มเหลวบ่อยๆเนี่ยออกออกออกก่อนออกก่อนออกก่อนนะ เผื่อมันจะติดบงติดบั๊กอะไรเราต้องออกก่อนออกก่อนเฮ้ยทำไมกดออกไม่ได้วะ ออกสิ ออก เฮ้ยทำไมกดออกไม่ได้วะ กดออกหน้านี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เออออกแล้ว นี่ เอากดออกแล้วเข้าใหม่ นะ อ่าเห็นไหมติดแล้วติดแล้ว กดอีก อ่าเห็นไหมติดอีกแล้ว นั่นโอ้ยล้มเหลว นั่นติดอีกแล้วเมื่อกี้มันบั๊กนะครับ อ่าล้มเหลว ล้มเหลวอีกแล้วโอ้โห อ้าวนั่นติดอีกแล้ว อ่าล้มเหลวเว้ย โอ้ยล้มเหลวอีกแล้วอ้านั่นติดอีกแล้ว อ้าติดอีกแล้ว ล้มเหลวนะครับ ล้มเหลว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อ้านั่นติดอีกแล้ว ล้มเหลวนะครับล้มเหลว นั่น ล้มเหลวนะครับ โอ้โห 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 โอ้ถ้ามันถ้าถ้ามันล้มเหลวบ่อยๆเราออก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 สิ มันกดออกไม่ได้ เออ เข้าใหม่เข้าใหม่ ผมเตรียมมาเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมครับดูมันจะได้ครึ่งสักครึ่งป่ะ เอานะ นั่นติดอีกแล้ว โอ้โหล้มเหลว โอ้โห นั่นติดอีกแล้ว นั่น โอ้โห โอ้โหช่วงนี้อือหือมาเต็ม ติดอีกแล้ว ล้มเหลวอีกแล้วครับล้มเหลวอีกแล้วโอ้ยล้มเหลวอีกแล้ว ติดแล้ว ติดอีกแล้ว อ้าวล้มเหลวติดอีกแล้วครับ นั่น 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 นั่นติดอีกแล้วโอ้มาเป็นระยะเลยโอ้มาแล้วติดอีกแล้ว โอ้โหล้มเหลว นั่นเห็นไหม นั่น เออยาวไปยาวไปโอ้โหล้มเหลวโอ้โหติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้โหติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วโอ้โห โอ้โหล้มมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้โห อือหือ อือหือโอ้โหโอเคนะฮะ ก็ <coughs> ลุ้น ไส้ทะลักโอ้โหผลไม้ร่างกายมาเต็มเลยครับอย่างนี้หน่อย โอเคเรามาบวกกันเลยครับอ่า ตีเท่าไหร่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดบวกสองเจ็ดสามเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม นี่นะสิบห้า สิบห้าบวกอีกหกเป็นเท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ด เออยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกแปดเป็น เก้าแปดเป็น สามสิบเจ็ด นี่ไม่ใช่ดิ เออสามสิบเจ็ดนะครับ ครึ่งหรือเปล่าวะ ครึ่งของเจ็ดสิบเท่าไหร่วะ สามสิบห้าเนาะเออครึ่งครึ่ง สามสิบห้าเออครึ่งนะครับครึ่งอ่า ครึ่งครึ่งนะครับสูตรนี้ไม่มี ไม่มีขาดทุนนะครับผมตีมา ไม่ครึ่งอ่ะเออไม่ครึ่งก็เนี่ยได้เกินอ่ะ ลองไปทำดูกันนะครับ และที่สำคัญมันไม่มีมันไม่ค่อยมีเทคนิคหรอกครับการตีผลไม้เนี่ยมันอยู่กับดวงอยู่กับเขาสุ่มมา มันจะติดบ่อยไปก็ไม่ยังไงถ้ามันล้มเหลวเราก็ออกเข้าใหม่นะครับเทคนิคมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับจะให้ทำอะไรก็เม้นต์มาเลยนะฮะ โอเค ลากันไปก่อนขอบคุณครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
<laughs>